ขอเจริญพร วันนี้อาตมาจะพาไปชมน้ำตกถ้ำเหวสินธุ์ชัย วิหารพระแก้วมรกตนมัสการอัฐิหลวงปู่คำหล้า คุโณ เป็นถ้ำที่หลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมสดสวยงดงาม มองจากธรรมชาติ เพราะว่าเพิ่งไปครั้งแรกไม่เคยได้ไปเลย เพราะว่าไปดูสถานที่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลเรา พาไปชมบรรยากาศ ช่วงนี้กำลังเดิน พาไปชมบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศสดสวยงดงาม ไปช่วงหน้าแล้ง ถ้าไปช่วงหน้าฝน คงจะมีน้ำตก ที่ตรงนี้ที่กำลังเดินไปเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กำลังจะเดินไปเรื่อยๆ ถ้ามาช่วงหน้าฝน พวกต้นไม้หรือหญ้าอะไรคงจะเขียวสวยสดงดงาม เป็นอีกมิติหนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะอยู่แบบลึกลับ เขาเรียกว่าของดีที่จะอยู่ข้างในหรือว่าจะอยู่ภายในลึกลับสักหน่อย การไปเที่ยวครั้งนี้หรือว่าผ่อนคลายไปดูสถานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จารึกไว้ได้ การเดินลงก็อู้พอสมควรญาติโยมก็เข้ามาเรื่อยๆ เป็นสถานที่โอ้เป็นสถานที่สุดสวยที่ติดกับแม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำสองสี พามาชมบรรยากาศ คนก็มาเรื่อยๆ แต่ก็เพิ่งมาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ญาติโยมท่านไหนที่สนใจปฏิบัติธรรม ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ทำให้ศึกให้ตัวเองนั่นแหละก็คือการศึกษาธรรมก็เปรียบเสมือนเราสะสมบุญ สะสมทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะได้เกิดมาจะได้ไม่ จะได้ไม่เสียเปรียบ การการเดินก็อุปสรรคก็ธรรมดา ก็โอ้สุด เห็นแล้วมันมีความ เห็นแล้วมันมีความปลาบปลื้มดีใจ ที่ได้ไปเที่ยวสถานที่นี้ เห็นแล้ว โอ้ย มันเงียบสงบจริงๆ นะ เห็น โอ้ สุดยอด การเดินลงก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เดินขึ้นก็มีอาการเหนื่อยหน่อย เป็นเรื่องปกติ ออกกำลังกายไปในตัว ในสถานที่ สถานที่เข้าไปข้างในเจอสถานที่จริงเป็นสถานที่สดสวยงดงาม ใครที่อยากสนใจหรือมาเที่ยวอำเภอโขงเจียม จะมีฤาษีนั่งเรียงกัน โอ้ ก็หลายองค์ โอ้ ก็เห็นแล้ว เห็นแล้ว เราเห็นแล้วก็เห็นธรรมชาติ ใครที่เห็นแล้วก็อนุโมทนาสาธุ อยากแนะนำเลย การที่อยากจะมาปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่สงบสงัด และศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขนาดเห็นแค่เบื้องต้น พอลงไปข้างล่างจะ โอ้ย สวยจริงๆ เลย สวยอลังการ สวยแบบศักดิ์สิทธิ์ สมกับสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรม โอ้ สุดยอด ไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอ้ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์สุดยอดจริงๆ สร้างวัดใต้หินไม่ธรรมดานะ โอ้ย สุดยอด ถ้าช่วงหน้าฝนจะมีน้ำตก จะมีน้ำตก ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐาน เพื่อทุกท่านเข้าไปแล้วไปสักการะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยพรสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกประการ เข้ามาแล้วเห็นไหมสถานที่ โอ้ จะมีเจ้าถิ่นด้วย เจ้าถิ่นนั่งเฝ้า เฝ้าดู เฝ้า เฝ้าของ เข้ามาแล้ว เป็น โอ้ย เห็นแล้วมีความสุข เห็นแล้ว ถ้าใครเห็นแล้วก็มาร่วมอนุโมทนา มาร่วมทำบุญกับทางวัด ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อาตมาก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ มีอะไรใหม่ๆขอจะลงคลิปเพิ่มอีกนะ ขอเจริญพร